Mm.
ดูดิ
That one in there.
ดูดิ
Oh, it's not. It's a funny shape.
Another one อ่ะนั่นน่ะ
That's quite nice, isn't it?
ใหญ่ มีสามอันอีกอันหนึ่งตรงนู้นอ่ะเก็บอีกแล้ว
You can.
โอเค สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ดาริ่งสวัสดีครับ
ครับ Bye.
<laughs> ตอนนี้อยู่ที่สวนสตรอเบอรี่นะคะ มาเก็บสตรอเบอรี่เนาะ อยู่ที่โอ๊กแลนด์นิวซีแลนด์นะจ๊ะ มาเก็บสตรอเบอรี่จ้ะมึงดูมีหน่วยอัน มีลูกสวยๆไหมลูกใหญ่ๆไหม นี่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 ได้แล้ว
Yeah,
โอ้พ่อใหญ่เก็บมาให้ดาริงเก็บมาให้ โอ้วาเลนไทน์ได้สตรอเบอรี่
Mm.
อันนี้หวานดาริง
Yeah, one, eh? One mark.
ที่หวานหวาน
Mm. I haven't had everyone I've had's been sweet.
เห็นไหม
Ooh.
ใหญ่ไหมไม่ใหญ่
No, it's not too bad.
ก็คือ
Ooh.
อู้อันนี้ใหญ่อยู่
Not bad.
ก็คือตอนนี้อ่ะ มันจะหมดแล้วนะคะ จะวายแล้ว แต่ก็มีให้เก็บอยู่บ้าง
กินนะ
กินเลย อยู่กินเลย ก็เลยจะเป็นข้างในนะคะ
Mm.
ข้างในก็คือเขามีโดมเนี่ย มีอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะ ในสวนเนี่ยค่ะ จะเป็นบรรยากาศสวนสตรอเบอรี่เนาะ นี่แหละ แล้วก็วันนี้วันหยุด วันนี้วันหยุด คนก็เลย อู้ปีเตอร์ได้อันใหญ่
<laughs> No, not yet.
ใหญ่ไหม
Not that big. Not bad. Am I?
กินเลยอยู่กินเลย นี่แหละ ตอนนี้ค่าเข้าก็120 บาทนะคะ120 บาทกินได้ไม่อั้น
How come they're going in that one over there as well?
อ๋อ
That's the third one.
Three tunnels, guys.
Oh, okay. So they've opened three in the next one.
Which one? อ่า
And there's more strawberries, I think.
So just three tunnels.
Okay.
อ๋อ one two three
Yeah, it's looking a little bit threadbare here.
Yeah, we go over here, darling.
<laughs> เขาเปิดสามอันนะคะ เพราะว่ามันเริ่มวายแล้วนะ เริ่มวายแล้ว
Hello.
What's that? อู้ปีเตอร์ได้อันใหญ่ ไหนไหนไหน อ๋อ มันไม่ใหญ่มากแต่เป็นพวง โอ้ได้ตัวนึงอันใหญ่อันนี้
Two of them. You can take one of them.
เอานี่นี่ใหญ่อยู่นะ
Those two. You're going to get more along here. Look at them all. Oh.
อืม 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 อยู่กินเลย ถือเอา ถือไว้
Mm. Man, something here.
เขาบอกว่าให้หา
Yeah.
ปีเตอร์เอาให้
It's a real big
เรากินอย่างเดียวนะคะ
one. Me too.
โอ้ได้ลูกใหญ่โอ้ตกตก <laughs> กล้องหลุดเลย ไอ้ลูกใหญ่
Oh, lamb.
หวาน
Wow.
อันใหญ่ๆหวาน
You see?
ลูกไม่ใหญ่มากก็ได้อยู่
Mm, nice though, it'll be sweet.
摘的时候要带一点点那个根啊。
要不就不好放。
我从这边进去。
看，要带一点点，这样子哦。带什么？
ก็สนุกดีเนาะ อาลิงสนุกไหม
Mm, สนุก
สนุกนะ
I gotta look for the big one.
<laughs>
Ooh.
หาอันใหญ่ อู้อันใหญ่
อันนี้ไหม
อันใหญ่ อันใหญ่ ว้าว แป๊บนึง darling ไอ้กัน
อันนี้ไหม
อ๋อ เออ อยู่เอาดิ
จะ take?
Take เลย โอเค
Ooh. <laughs>
อู้กินเลยอันใหญ่
Mm.
โอเค
Oh, yeah, it's hot.
Hot warm อู้อันนี้ อันนี้ อันนี้ โอเค
What about here, darling?
อ๋อว้าวอู้อันใหญ่ๆ
Take that one, babe.
You take ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กินสตรอเบอรี่กันค่ะ